ผมตกใจที่ผมไปเจอผู้ใหญ่วันนี้ขึ้นมา เขาบอกคอยดูสิท็อป ถ้าประเทศไทยยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ตายหมู่ ตายหมู่ สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณหลายคนนะ ที่ให้เกียรตินะครับ แล้วก็บอกว่าดูผมนะครับ ตอนที่โควิดเกิดใหม่ๆนะ แล้วก็บอกว่าผมเป็นคนที่วิเคราะห์ แล้วให้ความแนะนำวิจัยเรื่องโควิดได้ดีตอนนั้นนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะ เป็นเกียรตินะครับ เพราะผมพยายามไปหาข้อมูลนะ แล้วพยายามพูดแฟกต์แคปให้กับทุกคนฟังนะครับ วันนี้เพิ่งมาพบนะ กับผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมนับถือมาก เพราะผู้ใหญ่คนนี้ต้องพูดเลยนะครับรวย1ใน10ของประเทศชาติ top 10 ของประเทศชาติผมขออนุญาตนะไม่อ้างชื่อท่านนะ เพราะไม่ได้บอกท่านว่าจะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจให้กับทุกคนฟังนะครับ ผู้ชายคนนี้รวยเป็นหมื่นล้านนะ น่าจะราว 60,000 ราว 60,000 ล้านบาทนะ โดยที่จริงแล้วนะครับผมนี่บวกตลอด มองอะไรบวกตลอดผมนึกชอบมาเจอท่านไง เพราะผมจะรู้สึกไม่ดียังไงก็ได้เนี่ยพอมาเจอท่านเนี่ยท่านจะหาสิ่งบวกให้ได้ตลอด วันนี้ก็ได้มาเจอกัน แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าท่านพูดอะไร เพื่อจะได้ผมมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังให้ชัดเจนนะครับถ้าพร้อมฟังกันนะ ว่า reality คืออะไร เพราะเมื่อวานเนี่ยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ก็ได้ตั้งทีมนะครับเขาเรียกว่าทีมเศรษฐกิจใหม่นะ เพื่อจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ เพื่อทีมนี้ฟังอยู่ด้วยนะ จะได้ความรู้จากที่ผมวิเคราะห์กับที่ท่านที่วันนี้มาวิเคราะห์ให้ผมดูนะ ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ผมจะพูดเรื่อง reality นะ ไม่บวกไม่ลบ ไม่คูณไม่หารนะ ไม่มีน้ำยาเอาแฟกต์เลย ท่านคนนี้นะครับ ที่รวยมากเนี่ย พูดคำเดียว แย่ แย่ ท่านบอกเลยว่าตั้งแต่ท่านทำธุรกิจมาจากศูนย์มารวย 60,000 ล้านเนี่ย ท่านไม่เคยเห็นสถานการณ์เศรษฐกิจไทยกับเศรษฐกิจโลกหนักขนาดนี้ เขามาว่าถึงวันนี้แล้วเนี่ย ทุกคนต้องรับความจริงแล้ว ว่าเฟสแรกเนี่ยของโควิดเนี่ยนี่ท่านพูดนะ เฟสแรกของโควิดก็คือว่าทุกคนกลัวหมด ทุกคนกลัวหมด เฟสแรกนะ แล้วเราเข้ามาเฟส2คือเฟสความหวัง ว่าจากความกลัวเนี่ยก็มีความหวังเพราะเปิดประเทศขึ้นมาใหม่นะ คนเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ และทุกคนก็มีความหวังหมดเลยในเฟส2เนี่ย ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเด้งกลับมาเป็น V shape นะ คือ V shape เข้าใจไหมตัว V อ่ะดิ่งแล้วก็เด้งเลย เพราะเวลาเศรษฐกิจเปิดเนี่ยนะครับ มันลงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไป ทุกคนกะอย่างนั้นหมดเลย ว่าเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเป็น V shape แต่ วันนี้หลังจากเปิดมาแล้วเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือว่า เฟสแรกเนี่ยคือความกลัวเนี่ย มันไม่ได้หายไปเลย แล้วพอมาเฟส2ที่มีความหวังเนี่ย เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยมันยังไม่หายไป แล้วคนก็ติดมากขึ้น ก็เลยทำให้ความหวังเนี่ยกำลังจะไปสู่ เฟส3คือความชิบหาย เดี๋ยวผมอธิบายนะ เฟสแรกคือทุกคนกลัวหมด เลิกกลัวกันเพราะหวังว่าโควิดจะหายไปเพราะเดี๋ยวจะมีวัคซีน เดี๋ยวจะอย่างงู้นอย่างนี้คนออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านกันได้แล้ว บลาบลาบลาทั่วโลกเลย แต่ความหวังอันนั้นอ่ะมันไม่เป็นจริงเพราะเลขก็ยังสูงอยู่ดีแล้วสิ่งที่เราเรียกว่า new normal เนี่ย new normal เนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่มาจริงๆเลยมันไม่มีอะไร new เลย นะครับไม่มีอะไร new เลย นะครับนอกจาก new ความหมายของท่านก็คือว่า มีวัคซีน โรคนี้ลดไปได้จริงๆเหมือนกับซาร์สอยู่ดีก็หายไปเลย ความกลัวหรือความระแวงของคนก็จะเริ่มหายไปแต่ถ้าบอกไม่มีเลย ถ้าบอกวันนี้ความกลัวหรือความระแวงเนี่ยยังมากเท่ากับตอน เฟสแรก จนมาวันนี้คนยิ่งเริ่มกลัวเข้าไปอีกประเทศเริ่มปิดกันอีกเศรษฐกิจไม่มีการคืบหน้าเลยโดยที่ท่านพูดอย่างชัดเจนที่ผมเคยพูดมาแล้วนะ ทุกคนมีความหวังหมดว่า Q3 Q4 มันน่าจะเด้ง ผมก็ถามครับท่าน แล้วมันจะเด้งเมื่อไหร่ ถ้าบอกทอมวิเคราะห์ดีๆนะ เมื่อก่อนเวลาประเทศไทยเป็นต้มยำกุ้ง หรืออเมริกาโดนซับไพรม์ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น ซีกหนึ่งของโลก แต่โควิดเนี่ย มันไม่ใช่ซีกหนึ่งของโลกมันทั่วโลกเลยทุกประเทศโดนหมดก็แปลว่าอะไรตอนต้มยำกุ้งเราก็มีทางออกเพราะจีนยังดีอยู่อเมริกายังดีอยู่ยุโรปยังดีอยู่ พอตอนซับไพรม์อเมริกามีปัญหาจีนก็ยังดีอยู่ยุโรปก็ยังดีอยู่เอเชียก็ยังโอเคอยู่ แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ท่านบอก ตั้งแต่ สมัย Great Depression เลยนะท่านบอกนะ Great Depression นะ Global Depression จำได้ไหมครับ 1929 ที่ทั้งโลกเจอ Great Depression ท่านบอกว่าอันเนี้ยคือ Great Depression อย่างแท้จริงเลย แต่เป็น Great Depression ที่แปลก Great Depression ที่มาจากความกลัว ความกลัว งั้นท่านบอกว่าอันนี้จะแก้ยากมาก เพราะเราไม่รับความจริงเรื่องโควิดสักที แล้วสื่อความคิดของทุกคนก็คือกลัวระแวง ว่าตัวเองจะติดแล้วตายซะจนลืมนึกไปเลยว่า ตายหมู่ หนึ่งท่านบอกเลย แบงค์จะล้ม 100% ต้องมีแบงค์ล้มแล้วไม่ใช่แบงค์ไทยอย่างเดียวนะแบงค์ทั่วโลกเลยต้องล้มเพราะอะไร คนจะเลิกจ่ายหนี้กัน เขาบอกคนจะจ่ายหนี้ได้ยังไงถ้าไม่มี เอาให้ชัดเจน คนจะจ่ายหนี้ทำไมถ้าไม่มีแล้วแบงค์จะเอาไงยึดเหรอ ยึดเราไปขายใครต่อ เพราะคนก็ไม่มีเงินมาซื้ออยู่ดี บอกว่าแบงค์ต้องล้มแน่ หรือแบงค์ต้องเริ่มดุ ก็คือยึดกันแหละ ทอมเขาบอกเลยคอนโดในเมืองไทยจะโดนยึดกันเพียบรถยนต์จะโดนยึดกันเพียบ นะครับแต่ที่ท่านพูดอันหนึ่งเนี่ยที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดเขาบอกโจรจะต้องมากขึ้นทอม สังคมเราจะเจอปัญหาเรื่องโจร เรื่องประท้วง เรื่องแย่มากเพราะรัฐบาลนี้ท่านพูดเต็มปากเลยนะ ไม่มี ความสามารถพอ หรือเงินที่เหลืออยู่ตอนนี้ ที่จะคิดหาเงิน มาให้คนจนได้แล้ว ถ้าบอกวันนี้ที่เมืองไทยยังไม่ชิบหายมากเนี่ยก็เพราะไปกู้เงินมา เพื่อยังแจกได้อยู่ แต่ท่านบอกว่าในการแจกเงินอันเนี้ย มันด้วยมี logic ว่า Q3 หรือ Q4 เศรษฐกิจจะกลับมาแล้ว ประเทศไทยจะส่งออกได้นักท่องเที่ยวจะกลับเข้ามาอเมริกาจะฟื้นแล้ว จีนจะดีขึ้น งั้นที่ไปกู้มาเนี่ยมันกู้ด้วยความหวัง ว่าเศรษฐกิจโลกจะดีขึ้น แต่วันนี้มันไม่ดีขึ้น งั้นที่กู้มาเนี่ยก็คือละลายน้ำไป นะครับงั้นปัญหาคืออะไรแล้วจะกู้มาอีกได้ยังไงเพราะประเทศอื่นเขามีเงินที่จะกู้ให้แล้ว เชื่อที่ท่านพูดไหมอ่ะคอมเมนต์กันมานะครับ ผมก็ถามอ่ะ มีอะไรบวกบ้างไหม มีอะไรบวกบ้างไหมเขาบอกว่าคราวนี้มองยาก แล้วท่านก็หวังว่าจะไม่เหมือนกับตอน Great Depression เพราะตอน Great Depression 1929 เนี่ยมันหลุดออกมาจาก Great Depression ได้เนี่ยเพราะมีสงครามโลกครั้งที่สองนี่ท่านพูดให้ฟังนะ มันหลุดออกมาได้เพราะคราวที่แล้วมีสงครามโลกครั้งที่สอง พอมีสงครามโลกครั้งที่สอง ก็เลย หลุดออกมาจาก Great Depression ได้ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับโลกเรา วิธีที่จะออกมาจากโควิด -19 เนี่ยก็คือต้องมีประเทศรบกันเหรอ อเมริกาต้องไปรบกับจีนเหรอ จะมีสงครามมันอีกเหรอถ้าบอกเป็นไปได้อย่าไปนึกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะนี่คือวิธีออกเมื่อ ประชาชน มีปัญหาหรือประชาชนเองในประเทศก็ต้องรบกันเอง โอเคกลับมาที่ท่านพูดนะ ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือเพราะทุกคนยังกลัวโควิดมาก และท่านก็พูดนะเพราะตอนนี้ fact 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 นะ ไม่มีใครฟังแล้ว ฟังแต่สื่อฟังแต่ข่าว ว่าโควิดอันตรายยังไงน่ากลัวยังไง ทำให้คนเนี่ยติดแล้วตายได้เลยถ้าบอกแปลกใจ ว่าทำไมไม่ดู fact กัน fact แรกที่ท่านบอกคือเฟส2เฟส hope เนี่ย ท่านบอกเลยว่าจริงเลข พุ่งขึ้นเยอะ คนติด แต่ถ้ามาดูจริงเนี่ยคนตายเนี่ย เลข maintain หรือลดลง คนติดเยอะขึ้นแต่ คนตาย หรือ maintain ลดลง ท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านเป็นห่วงมากที่สุดเพราะคนไม่ดู logic แล้วว่าโควิดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณติดแล้วคุณตาย ไม่ใช่เป็นอย่าง cancer ก็รักษานะไม่ได้เป็นอย่างอะไรอะ โรคที่มันติดแล้วตายอะแล้วท่านก็บอกควรจะมองเหมือนเอดส์ ท่านบอกเลยว่าโควิดเนี่ยควรจะมองเหมือนเอดส์ ก็คือติดแต่ไม่ตายก็ได้เพราะมีวิธีรักษาตัวเองฟังท่านดีๆนะ วิธีหนึ่งที่เราจะโดดออกจากโควิดได้ก็คืออะไรถ้ารัฐบาลนี้ตัดสินใจหรือรัฐบาลอเมริกาตัดสินใจหรือรัฐบาลรัสเซียตัดสินใจแล้วยุโรปตัดสินใจว่าเฮ้ย เราต้องอยู่กับโควิดแล้วล่ะก็บอกเราต้องอยู่กับเอดส์เราต้องอยู่กับมะเร็งเราอยู่กับโรคหลายโรคมาก และให้เลิกกลัวติดสักที แต่เริ่มดู fact ว่าเมื่อติดแล้วไม่ตายทำยังไง เพราะถ้าเรายังคิดอยู่ว่าติดแล้วตายเศรษฐกิจไปก่อนแน่ เอดส์วันนี้ ติดแต่ไม่ตายก็ได้เพราะมียาช่วย วันนี้ โควิด -19 เนี่ยถ้ามองให้ชัดเจนนะคนติดเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นแต่ทำไมเลขตายยัง maintain หรือไม่เยอะขึ้นก็เพราะอะไรเพราะโรงพยาบาลรักษากันเป็นแล้ว มียาที่ช่วย ให้คนที่ติดเนี่ยไม่ตาย นี่สำหรับผมวิเคราะห์เองนะอีกอย่างที่เราต้องเป็น fact นะครับ เลขนี้ไม่เคยเปลี่ยน คนที่ติดโควิดเนี่ยคือคนที่อายุ60ขึ้นไปติดเยอะนะเถียงกับผมก็ได้ผมบอกไม่เด็กไม่ใช่เด็กไม่ติดนะ หรือคนอายุ30 40ไม่ติดนะแต่คนที่ติดแล้วตายเนี่ยส่วนมากคือคนอายุ60กว่า มีโรคอยู่ในตัวโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคนู่นโรคนี่ แต่เพราะเราเป็นห่วงว่าคนอายุ60หรือ70เนี่ยจะตาย เราก็เลยต้องมาปิด ประเทศทั้งประเทศเลย อเมริกาญี่ปุ่นทุกคนติดหมดเลย นะอันนี้ผมก็เคยพูดนะเราทำกันผิดหรือเปล่า หรือเราควรจะปิด หรือดูแลหรือรักษาคนที่อันตรายเกี่ยวกับการติดแล้วตายจริง แต่ถ้าคนจะติดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ติด อเมริกาตอนนี้ติดกันวันละ 60,000 70,000 แต่เลขตายยังไม่สูงนะ ก็ไม่รู้ว่าคำตอบอันไหนถูก แต่มันชัดเจนมากถ้าเราคิดว่า เราจะหาวิธีอยู่กับโควิดไม่ได้ แล้วปิดประเทศไปอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะหรืออเมริกาคิดว่าจะอยู่กับโควิดไม่ได้แล้วต้องปิดประเทศไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ฟังท่านดีๆนะครับ จะตายหมู่เลย คนจะไม่มีกินกันเพราะเงินระบบเงินในประเทศชาติในสังคมในโลกมันหมดแล้ว ท่านบอกเลยภายใน Q4 เนี่ยจะเป็นคริสต์มาสที่มืดที่สุด เพราะจะเป็นคริสต์มาสที่แดงไม่ใช่เพราะชุดซานตาคลอสแต่แดงเพราะเลือดไหลบนถนน หลายประเทศมากเพราะประชาชนรับไม่ได้แล้วทุกคนก็พึ่งว่ารัฐบาลจะแจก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  ปัญหาคือรัฐบาลแจกไม่ได้แล้ว ถ้าตลาดใหม่ไม่ยอมเปิด คำตอบคืออะไร อ่ะ จากผมได้ฟังจากท่านนะผมก็จะวิเคราะห์ให้ว่าเมืองไทยต้องทำอะไรแล้ว หรือโลกต้องทำอะไรแล้ว ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ประเทศไทยเราเป็นด้อยกับคนอื่นตลอด เราเป็นเบ๊ กับประเทศชาติอื่นตลอด อังกฤษมองเราเป็น second class citizen อเมริกามองไม่ใช่ครับนี่เป็นโอกาสที่ดีของเมืองไทยถ้าท่านนายกจะกรุณาฟังผมนิดหนึ่งนะ ประกาศเลยครับ เมืองไทย เลิกกลัวโควิดแล้ว เมืองไทยเลิกกลัวโควิดแล้ว เพราะเราเป็นประเทศที่รู้ว่าต้องทำอะไร ประกาศเลยครับ คนไทยครับใจเย็นๆนะผมจะพูดอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งนะที่คุณอาจจะตกใจมากนะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรช่วยกรุณา โต้กลับด้วยความสุภาพกันเนี่ย คนไทยครับ เศรษฐกิจเราเบสพอนสองอย่างแค่นั้น ท่องเที่ยว กับส่งออก งั้นวันนี้นะครับ อาจจะต้องพิจารณาแล้วครับเป็นประเทศแรกที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเต็มประตูเลย ทำได้ยังไงคุณทอมก็ติดกันชิบหายไวป่วงสิตายกันสิก็กลับมาพอยของผมไง ติด เลขอาจจะขึ้นแน่ แต่สาธารณสุขเรา หมอเรา รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเรามีนโยบายที่ดูแลติดแล้วไม่ตายได้ดีมากถามว่าสุดท้ายแล้วเลขตายจะขึ้นมาขึ้นครับ ผมมาพูดแฟกต์ แต่มันต้องเวทแล้วไงตอนนี้ ระหว่างเศรษฐกิจตายจริง กับต้องมีคนตายเพิ่มขึ้นมั่ง เลขนี้คือเลขอะไรผมไม่รู้จริงๆครับ แต่อย่าลืมนะนี่ก็มีคนพูดที่ผมเรื่องโควิดอีกอย่างที่แปลกดีนะ บอกเคยคิดมาว่าโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่บวก เพราะวันนี้จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมีคนตายทุกวัน ขับรถชนก็ตายเมาเหล้าก็ตาย ฆาตกรรมก็ตาย โรคก็ตาย แต่เพราะโควิดเนี่ย นะครับทำให้คนระมัดระวังขึ้นไม่ออกไปนู่นไม่ออกไปนี่เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยบนถนนหนทางของเราเนี่ย รถชนเนี่ยตายขึ้นมากขึ้นบ้างหรือน้อยลงก็น้อยลง การคนที่ตอนนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพขึ้นดูแลสุขภาพผมออกกำลังกาย นะผมกินยาผมเพิ่มภูมิคุ้มกันสุดท้ายแล้วโควิดเนี่ยมันทำให้พวกเราเนี่ยที่ควรจะตายจากโรคอื่นนะแต่เพราะเรากลัวโควิดมากนะ เลยระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเนี่ย ถ้าเอาเลขมาบวกลบกันแล้วเนี่ย คนตายเท่ากันทุกปีไหม คนอาจจะตายจากโควิดมากขึ้นถ้าเราเปิดประเทศชาติขึ้นแต่ด้วย พร้อมกันเพราะคนรู้ว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันดูแลสุขภาพดีขึ้น ไม่ขับรถไปชนกันฆาตกรรมน้อยลง งั้นเลขนั้นลดลงไหม เลขบนเลขล่างคุณทอมพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะทุกชีวิตมีความหมายถูกต้องครับถูกต้องครับทุกชีวิตมีความหมายครับ แต่ มันต้องรับกันแล้ว ว่าถ้าเราเชื่อสิ่งที่ ผู้ใหญ่คนนี้พูดให้ผมฟังนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีชีวิตเหลือกันเลย อันตรายมากครับตอนนี้เพราะอย่างที่ลืมนะ มันต้องมีประเทศที่ประกาศสักทีแล้วว่าฉันจะอยู่กับโควิดได้ เพราะประเทศไทยออกกฎที่ดีหนึ่ง จำได้ไหมครับตอนที่ทุกคนเป็นเอดส์กันหมดเนี่ยเราบอกว่าก่อนที่จะมีเซ็กส์กันต้องทำอะไร ต้องใส่ปลอก เหมือนกันครับ เมื่อก่อนเราต้องใส่ปลอกข้างล่างนะวันนี้ก็ต้องใส่หน้ากากข้างบนกันนี่ ถามว่า เอดส์หายไป 100% ไหมไม่ใช่ครับ แต่เวลามีเพศสัมพันธ์กันแล้วใส่ปลอกเนี่ย โอกาสติดเอดส์น้อยลงเยอะเหมือนกันเลยครับเราต้องประกาศให้ทั่วโลกรู้เลยตีกับโดนัลด์ทรัมป์เลยท่านประยุทธ์เก่งกับโดนัลด์ทรัมป์เลย ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่ mandatory เลยทุกคนต้องใส่หน้ากาก 2นะครับ ล้างมือดูแลอนามัย PR กันดีๆนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ให้เขาเข้ามา แต่เขาต้องใส่หน้ากาก เขาต้องใส่หน้ากาก นะครับ เขาต้องเที่ยว ในการที่มีกฎเกณฑ์ผมไม่ได้พูดถึงไอ้ QR code ไทยชนะนะ แต่ก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะครับสมมติไปวัดพระแก้ว เคยรับได้วันละ10,000 คนก็จะลดเหลือ 5,000 คน แต่อย่างน้อยก็เป็น 5,000 คนที่เงินเข้ามาไม่ใช่ 5,000 คนที่เงินไหลออกไป อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านนายกครับถ้าจะเปลี่ยน คณะรัฐมนตรีจริงนะช่วยกรุณานะครับเปลี่ยน นะครับ รัฐมนตรีท่องเที่ยวด้วย ต้องหาคนที่มีวิสัยทัศน์เรื่องท่องเที่ยวจริง ที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามา แน่นอน ชั่งระหว่างความปลอดภัยกับเงินเข้ามา แต่วันนี้นะครับผมว่าเราทำได้เราต้องเป็นประเทศแรก เรื่องส่งออก วันนี้จริงๆจากจริงใจเลยนะครับมันมีสิ่งที่โลกต้องการที่เมืองไทยทำได้ดี หน้ากากอนามัย วันนี้ยังคุมอยู่ไม่ให้ส่งออก โดยที่วันนี้เมืองไทยเนี่ยท่านจุรินทร์ก็ออกมาพูดแล้วว่ามีพอ มีโรงงานพอทั้งโลกต้องการหน้ากากอนามัยเหมือนกับตอนนี้ทั้งโลกต้องการถุงมือนะครับถุงมือเราเนี่ยส่งออกไม่รู้จะดียังไง ครับเราต้องโปรโมทยาที่ดีของเราฟ้าทลายโจรสมุนไพรสิ่งที่ไปบอกโลกได้เต็มปากว่าเห็นไหมว่าเมืองไทยดูแลโควิดได้ดี นะ ทำไมโลกไม่ซื้อสินค้าของเรา ที่เป็นสินค้าเราเป็นสิ่งที่ นำสินค้าที่ดูแลคนทั่วโลกเลยไม่เขาติดโควิด เราไม่ทำ ไม่มีนโยบายที่ผมเห็นเลยว่าจะมีนโยบายส่งสินค้าที่โลกต้องการ คือสินค้าอนามัย เพราะอะไรเพราะกลัวเดี๋ยวคนด่าเดี๋ยวหน้ากากไม่พอเดี๋ยวงูอย่างนี้ไม่พอท่านครับ มันต้องหาเงินเข้าประเทศแล้วครับมันต้องหาเงินเข้าประเทศแล้ว เราง่ายๆนะหลายคนจะบอกอ๋อคุณทอมพูดสิคุณทอมเห็นแก่ตัวคุณทอมเห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัว นะเพราะคุณทอมชอบเรื่องกัญชา ก็เมื่อเรารู้ครับว่าโลกเขาต้องการกัญชาไทยอ่ะกัญชงไทยอ่ะใช่ไหมพูดกันมา2 ปีแล้ว นะ ให้มันถูกกฎหมายไปเลย นะเราจะได้ส่งออกโลกเขาต้องการ หรือ รู้ไหมครับ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากมารักษามะเร็ง เขาอยากมารักษาอัลไซเมอร์เขาอยากมารักษาพาร์กินสันส์เขาอยากมารักษาการนอนไม่หลับ ประกาศพรุ่งนี้เลยครับประเทศไทยจะเป็นประเทศแรก ให้คนมารักษา สุขภาพด้วยกัญชาหรือกัญชงได้คิดดูสินักท่องเที่ยวจะเข้ามาแค่ไหน แล้วอย่างนี้เราคุมได้เลยนะเพราะเขามารักษากัญชาหรือกัญชงอย่างเดียว ที่นวดเราทุกที่นวดด้วยกัญชง พนักงานกลับไปทำงานได้หมด นักท่องเที่ยวที่เขาเป็นมะเร็งที่เขาเป็นพาร์กินสันเป็นอัลไซเมอร์กลับกันมาเพียบคุมอยู่เลยคิดกันแค่เนี่ยคิดกันไม่ได้เลย จะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น มันมี basic เลยครับ ต้องคิดทุกอย่าง ที่จะนำธุรกิจกลับมาให้ประเทศไทยก่อนที่มันจะตายกันหมดวันนี้ สำหรับคนไทยเราเองผมก็พูดนะผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ค่อยทำอะไรเพราะเขากลัวโดนด่า ทำอันนี้ก็ถูกทำอันนี้ก็ผิดส่วนมากจะผิดนะ เราเองต้องเริ่มรับเรื่องแฟกต์แล้วครับ ถ้าเราไม่ พิจารณา ว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องแลกเปลี่ยนกัน เลขขึ้นคนอาจจะตายมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเราได้เป็นประเทศนำ เรื่องแก้ไขสุขภาพให้โลกเกี่ยวกับโควิด หรือเปิดประเทศชาติ ให้มีโอกาสดำเนินหน้าเป็นคนแรก เดี๋ยวตายกันหมดครับแล้วมันจะกลับมายากมากกลับมายากมากผมตกใจที่ผมไปเจอผู้ใหญ่วันนี้ขึ้นมา เขาบอกคอยดูสิท็อป ถ้าประเทศไทยยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ตายหมู่ ตายหมู่ ผมฟังท่านวันนี้แล้วนะครับธุรกิจอย่างการบินไทยเนี่ย ที่เพิ่ง MD คนใหม่ ตั้งว่า Survivor Team ขึ้นมานะ Survivor Team นะ ผมไม่ต้องตั้งนั่นแหละ นะ ตั้งแผนกใหม่ดีกว่า นะ ตายยังไงโดยที่ตายให้ดีที่สุด เพราะถ้ายังเป็นอย่างนี้หยุดนะหมดนะการบินไทยไม่มีทางรอดเลยครับไม่ survive แล้วตายอย่างเดียวจะตายยังไงให้ดี หรืออีกหลายธุรกิจที่กำลังจะตายผมมีเพื่อนอยู่ที่ภูเก็ต เขาบอกโรงแรมพวก อะไรนะ hospice ใช่ไหมหรือพวกไอ้ backpacker เนี่ยตายหมด งั้นคนไทยครับผมมาพูดให้ท่านฟังครับ เราเองต้องตัดสินใจแล้ว จะอยู่ในความด่ากันโมโหกันเครียดกัน เราไม่แก้ปัญหาหรือจะแก้ปัญหาแล้วหนึ่งต้องเริ่มรับก่อน ว่าโควิดอยู่กับเราแล้วครับเป็นความฝันครับที่จะมีวัคซีนมา เอดส์ก็ไม่มีวัคซีนเราอยู่กับมันได้ มะเร็งก็ไม่มีวัคซีนเราก็อยู่กับมันได้ เบาหวานผมเป็นผมก็ดูแลตัวเองไม่กินน้ำตาล เยอะ ต้องบอกว่าเยอะนะเพราะยังกินน้ำตาลบ้างนะ ทุกโรค มีวิธีป้องกันและรักษา ทำไมโควิดจะแตกต่างขนาดนั้นที่ต้องปิดทุกอย่างกันหมดเลย ผมว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ New normal คืออะไร กลับมา normal เลยครับกลับมา normal ไม่ต้องใช้คำว่า new normal แล้วกลับมา normal ให้ประเทศไทยย้อนเวลากลับไปเหมือนก่อนที่ไม่มีโควิดเลยนอกจาก new normal คืออะไร รู้ว่าเราต้องอยู่กับมัน แล้วคนก็จะติดเหมือนวันนี้คนก็ยังเป็นมะเร็งอยู่ดีคนก็ยังเป็นเอดส์อยู่ดีแต่อย่างน้อยเนี่ย เรา maintain ให้คนตายน้อยได้ ในการที่ทำ basic คุณเป็นมะเร็งหรือไม่อยากเป็นมะเร็งก็อย่าดูดบุหรี่ คุณไม่อยากเป็นเบาหวานก็อย่ากินหวานคุณไม่อยากเป็นเกาต์ก็อย่ากินไก่คิดกันแค่นี้ได้ไหมคนไทยถ้าผมเป็นนายกวันนี้ผมจะบอกเลยว่า เราต้องเลือกแล้วครับประชาชน ระหว่างตายข้างหน้าหรือส้มวันนี้ ก็ตายแน่ครับคนรวยเขาไม่มีปัญหาหรอก แต่คนจนจะแย่แล้วสุดท้ายแล้วคืออะไรครับ ก็จะมีประท้วงกันบนถนน เลือดก็จะไหลกัน คนไทยก็จะมาตีกัน ลูกกระสุนก็จะบินกัน ตายอย่างนั้นน่ะ คุ้มไหมกับการที่แก้ปัญหาได้วันนี้เลย ผมฝากให้ทุกคนดูนะครับผมเป็นห่วงจริงครับ ผมไม่เคยเห็น หรือเคยฟังนะครับ fact เท่ากับผมฟัง fact จากผู้ใหญ่คนนี้เลย fact ก็คือ either เรารับได้ ว่าเราต้องอยู่กับมันแล้วกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิมแล้ว หรือกลัวกันไปตลอดแล้วตายหมู่ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมนะครับแต่นี่คือ fact ครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล